ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง DF-17 เป็นหนึ่งในอาวุธยุทธศาสตร์ที่สำคัญของจีนที่โลกกำลังจับตามอง และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ขีปนาวุธรุ่นปรับปรุงใหม่ได้เผยให้เห็นถึงความสามารถที่น่าทึ่งยิ่งขึ้น ทั้งในด้านความแม่นยำความเร็วและการเจาะระบบป้องกันทางอากาศของศัตรู DF-17 หรือชื่อเต็มคือ DONGFENG สิบเจ็ด ถูกออกแบบมาให้สามารถติดหัวรบความเร็วเหนือเสียง เอช จี วี หรือ Hypersonic Glide Vehicle ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มีความสามารถในการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมากกว่า ห้า เท่าของความเร็วเสียงหรือมากกว่า แมค ห้า และสามารถเปลี่ยนทิศทางการบินได้อย่างคล่องตัว ซึ่งทำให้ระบบป้องกันขีปนาวุธแบบเดิมแทบไม่มีโอกาสที่จะสกัดกั้นได้ เวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบหก ของ DF-17 ได้รับการอัปเกรดในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นระบบนำวิถีที่แม่นยำยิ่งขึ้น การลดการตรวจจับจากเรดาร์ และการเสริมประสิทธิภาพของหัวรบ เพื่อให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งในระยะใกล้และระยะไกลอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยข้อมูลจากสื่อทางทหารหลายแหล่งคาดการณ์ว่า DF-17 รุ่นใหม่นี้อาจมีระยะยิงไกลถึง สองพันห้าร้อย กิโลเมตร หนึ่งในจุดเด่นที่สำคัญของ DF-17 คือการใช้หัวรบความเร็วเหนือเสียง DF-ZF ซึ่งเป็นหัวรบแบบ Glide Vehicle ที่สามารถแยกตัวออกจากจรวดนำส่งในระยะหนึ่งแล้วลอยตัวลงมาในบรรยากาศชั้นล่าง ด้วยความเร็วสูงและวิถีการบินที่ไม่เป็นเส้นตรง ทำให้ศัตรูคาดเดาทิศทางการโจมตีได้ยากมาก สิ่งนี้แตกต่างอย่างชัดเจนจากขีปนาวุธแบบบาลิสติกที่บินเป็นวิถีโค้งคาดเดาได้ การผสมผสานระหว่างขีปนาวุธกับหัวรบความเร็วเหนือเสียง ทำให้ DF-17 กลายเป็นหนึ่งในอาวุธที่สร้างความกังวลให้กับสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงความสามารถในการทะลุทะลวงระบบป้องกันทางอากาศ เช่น Aegis หรือ THAAD ที่ถูกออกแบบมาสำหรับรับมือขีปนาวุธแบบดั้งเดิมมากกว่าความเร็วเหนือเสียงที่เปลี่ยนทิศได้แบบนี้ การปฏิบัติการของ DF-17 ยังอาศัยฐานยิงเคลื่อนที่แบบ เทล หรือ Transporter Erector Launcher ซึ่งช่วยให้สามารถเคลื่อนย้ายและยิงขีปนาวุธจากพื้นที่หลากหลาย ลดโอกาสในการถูกตรวจจับและโจมตีตอบโต้ก่อนการยิง ความสามารถนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์ เอ สอง เอ ดี ของจีน หรือ Anti-Access Area Denial ที่มุ่งหมายสกัดกั้นการเข้าถึงของกองกำลังต่างชาติ โดยเฉพาะในทะเลจีนใต้และช่องแคบไต้หวัน ในปี สอง พันยี่สิบหก ทางกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ PLA ได้จัดการฝึกซ้อมครั้งใหญ่โดยใช้ DF-17 เป็นหนึ่งในอาวุธหลักในการจำลองการโจมตีเป้าหมายเรือบรรทุกเครื่องบิน การซ้อมรบดังกล่าวมีการรายงานว่า DF-17 สามารถแสดงศักยภาพในการล็อกเป้าหมายเคลื่อนที่ในระยะไกลได้แม่นยำ และอาจมีการเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์จากดาวเทียมและโดรนทำให้ขีปนาวุธสามารถอัปเดตตำแหน่งเป้าหมายระหว่างการบินได้ นักวิเคราะห์ทางทหารหลายรายเชื่อว่า DF-17 ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้เฉพาะกับเป้าหมายบนบกเท่านั้น แต่ยังสามารถปรับใช้โจมตีเป้าหมายในทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะเรือรบขนาดใหญ่เช่นเรือบรรทุกเครื่องบินซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางทะเลของสหรัฐอเมริกา หาก DF-17 สามารถเจาะระบบป้องกันของเรือเหล่านี้ได้ ก็จะส่งผลต่อยุทธศาสตร์ทางทะเลของโลกอย่างมีนัยสำคัญ หัวรบของ DF-17 นั้นสามารถติดตั้งได้ทั้งแบบธรรมดาและแบบนิวเคลียร์ ขึ้นอยู่กับภารกิจและเป้าหมายที่ต้องการโจมตี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีการคาดว่าอาจมีความสามารถในการติดหัวรบ อี เอ็ม พี หรือ Electromagnetic Pulse สำหรับทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรูโดยไม่ต้องใช้อานุภาพระเบิดโดยตรง ซึ่งจะยิ่งเพิ่มมิติขององค์การโจมตีในสงครามยุคใหม่ที่อิงกับเทคโนโลยีสารสนเทศ ในด้านยุทธศาสตร์ DF-17 ถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการเสริมสร้างอิทธิพลของจีนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โดยเฉพาะเมื่อรวมกับระบบเรดาร์ระยะไกล ดาวเทียมตรวจจับเป้าหมาย และระบบ ซี สี่ ไอ เอส อาร์ ที่เชื่อมโยงข้อมูลระหว่างทุกระดับการปฏิบัติการ ทำให้จีนสามารถดำเนินการโจมตีได้อย่างแม่นยำ รวดเร็ว และยืดหยุ่นในหลายภูมิภาคพร้อมกัน หลายฝ่ายในตะวันตกมองว่า DF-17 เป็นสัญลักษณ์ขององค์การแข่งขันอาวุธที่เข้าสู่ยุคใหม่อย่างเต็มตัว โดยเฉพาะในยุคที่ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเริ่มเข้ามามีบทบาทมากกว่าขีปนาวุธแบบดั้งเดิม ทั้งในด้านความเร็วการเจาะเกราะและความสามารถในการเปลี่ยนทิศทางอย่างอิสระ แม้ว่าสหรัฐอเมริการัสเซียและประเทศพันธมิตรจะพยายามพัฒนาเทคโนโลยีตอบโต้ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง แต่ปัจจุบันยังไม่มีระบบใดที่ได้รับการพิสูจน์ว่าสามารถสกัดกั้น DF-17 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้ขีปนาวุธนี้กลายเป็นอาวุธที่สร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาและยุทธศาสตร์อย่างสูง ในแง่ของผลกระทบต่อภูมิภาค DF-17 ทำให้หลายประเทศในเอเชียเริ่มหันมาให้ความสนใจกับเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีใต้อินเดีย หรือแม้แต่ชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นเวียดนามหรือฟิลิปปินส์ที่อาจตกอยู่ในระยะยิงของขีปนาวุธชนิดนี้ ท้ายที่สุดแล้ว DF-17 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือก้าวกระโดดของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศจีนที่สะท้อนถึงความสามารถในการพัฒนาอาวุธขั้นสูงด้วยตนเอง พร้อมทั้งส่งสัญญาณให้โลกเห็นว่า จีนได้กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญในสงครามยุคใหม่ที่อิงกับเทคโนโลยีความเร็วเหนือเสียงและระบบการรบอัจฉริยะ นี่คืออนาคตของสนามรบที่ความเร็วความแม่นยำและความคล่องตัวจะเป็นตัวตัดสินชัยชนะมากกว่าจำนวนอาวุธหรือกองกำลัง และ DF-17 ก็คือหนึ่งในผู้นำขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้